สวัสดีครับไฟต์คลาสสิกครับรายการที่จะนำเอาศึกมวยโลกแห่งความทรงจำในอดีตกลับมารำลึกความมันและความคลาสสิกกันอีกครั้งทุกวันพุธทางเพจกีฬาเดลินิวส์นะครับ สัปดาห์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบสี่ ปีที่แล้วครับ สิบห้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ครับ ที่นาสซาวโคลิเซียมนะครับใน มหานครนิวยอร์กครับสหรัฐอเมริกาครับ นี่เป็นศึกมวย รุ่นเฮฟวีเวทนะครับชิงตำแหน่งแชมป์โลกเอ่อขออภัยครับชิงตำแหน่งแชมป์เฮฟวีเวทของสถาบัน NABF นะครับ หรือว่าสหพันธ์มวยแห่งอเมริกาเหนือนะครับ ที่กำลังก้าวขึ้นบนเวทีมานี่คือโจเฟรเซียครับ นี่เป็นผู้ท้าชิงนะครับในวันนั้น มาในมาดใหม่เลยครับโจเฟรเซียวันนั้นครับโกนหัวโล้นเลี่ยนครับหนวดเคราโกนเกลี้ยงเลยครับ เจ้าตัวบอกว่าต้องการที่จะ เปลี่ยนลุคครับแหมถ้าพูดภาษาสมัยใหม่หน่อยนะครับแล้วก็ เป็นเรื่องของการสร้างแรงกระตุ้นนะครับในการชกไฟนี้ครับเพราะว่า คู่ต่อสู้ของเขานะครับคือคู่ปรับเก่านะครับซึ่งเคยเอาชนะเขามา อย่างง่ายดายมาแล้วนะครับในการชกก่อนหน้านั้นสามปีครึ่งครับก็คือจอร์จโฟร์แมนนั่นเองนะครับ นี่คือการชกไฟที่สองของทั้งคู่นะครับนี่คือไฟแรกที่ทั้งคู่เจอกันครับสามปีครึ่งก่อนหน้านั้นครับ ที่ กรุงคิงสตันประเทศจาเมกานะครับวันนั้นนี่โจเฟรเซียเป็นแชมป์โลกนะครับรุ่นเฮฟวีเวทแต่ว่าเจอผู้ท้าชิง กำปั้นบรรเนินเหล็กอย่างโฟร์แมนครับต่อย ล้มกลิ้งล้มหงายนะครับ เรียกว่า หกนับนะครับโดนเข้าไปนี่ลืมบ้านเลขที่ไปเลยครับ สุดท้ายเป็นจอร์จโฟร์แมนครับเอาชนะ ที เค โอ ไปแค่ยกที่สองเท่านั้นเองนะครับ ใช้เวลาสองยกครับต่อยเฟรเซียหกนับครับโฟร์แมนแย่งตำแหน่งแชมป์โลกไปครองนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็สามปีครึ่งต่อมาครับทั้งคู่เจอกันอีกครั้งครับ ครั้งนี้นี่ย้ายวิกมาเจอกันที่มหานครนิวยอร์กนะครับ ผู้ตัดสินบนเวทีฮาโรวาลานครับเริ่มยกที่หนึ่งครับ วันนั้นนี่ โฟร์แมนอายุยี่สิบเจ็ดนะครับเรียกว่า หนุ่มฉกรรจ์ทีเดียวครับขณะที่โจเฟรเซียนั้นสามสิบสองแล้วนะครับวันนั้น ดูครับหัวโลนเลี่ยนเลยครับโจเฟรเซียครับตัวเล็กกว่านะครับ โฟร์แมนนี่สูงกว่าถึงเก้าเซนนะครับแต่ว่าที่เหลือเชื่ออย่างหนึ่งก็คือวันนั้นนี่ ทั้งคู่ขึ้นเวทีมาด้วยน้ำหนักเท่ากันนะครับสองร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ เฟรเซียกางเกงสีขาวนะครับ
It didn't start this way, as you saw earlier
เจอ คนอื่นนี่ไม่เคยถอยหลังให้ใครครับเฟรเซียแต่เจอโฟร์แมนนี่ต้องถอยครับมาโดนฮุกซ้ายเข้าไปแล้ว
He comes
ไฟแรกนี่โดนไปเยอะครับ เอาแล้วครับอัปเปอร์คัตขวาโฟร์แมนนี่ เรียกว่ากระพริบตาไม่ได้ครับ
Foreman is throwing left. He's got Frazier against the
เช็คบิลได้ ทุกวินาทีครับอัปเปอร์คัตขวาเข้าไปครับเอาแล้วครับเฟรเซียโดนแล้วครับ
and he's
นี่ครับ สไตล์ของเฟรเซียครับกาดไขว้เป็นกรรไกรครับ
Foreman is punching crisply. And now those long looping punches.
แล้วก็โยกศีรษะไม่หยุดนะครับ
Foreman has confidence against Joe Frazier.
แต่ว่าโฟร์แมน อัปเปอร์คัต เฟรเซียอยู่กับเชือกนี่อันตรายเลยครับ
Frazier pursuing Ali.
อัปเปอร์คัต ยังติดการ์ด
It's a
จะโต้ฮุกซ้ายครับมา
fight. There are horses for courses, there are styles for fighters.
เปิดยกแรกมาก็ใส่กันเลยครับคู่นี้ อัปเปอร์คัต เฟรเซียยังโยกศีรษะได้ดีอยู่ครับยกที่หนึ่ง
Foreman is punching away at Joe Frazier.
กระแทกแยบ เอาครับเฟรเซียก็แยบสู้ครับ
That left looks like a telephone pole when it comes at you from George
ในวันนั้นนี่ ในวันที่ชกกันไฟแรกนี่โอ้โหต้องเรียกว่าแพ้ง่ายดายเกินคาดนะครับเฟรเซีย
That left keeps
เป็นแชมป์โลกมาอย่างยาวนานแล้วก็เพิ่งเรียกว่าผ่านฟอร์มที่ดีที่สุดอย่างการเอาชนะมูฮัมหมัดอาลีในการเจอกันไฟแรกมานะครับ แต่ว่ามาเจอโฟร์แมนเข้าไปครับต่อยซะล้มกลิ้งล้มหงายนะครับ แต่หลังจากนั้นโฟร์แมนก็ป้องกันตำแหน่งได้แค่สองครั้งนะครับแล้วก็ไปเสียให้มูฮัมหมัดอาลีในศึก Rumble in the Jungle ครับมาโดนขวาเฟรเซียไปหมัดหนึ่ง ยกที่หนึ่งนะ
Bitter about the way people have treated him.
ครับ
I repeat that.
ก็โฟร์แมนนี่หลังจากแพ้อาลีในศึก Rumble in the Jungle นี่ก็
Frazier the white.
หายไปปีกว่านะครับ
Frazier looking so small
ก่อนจะกลับมา
against the hugeness
ไฟแรกในการ
Foreman.
comeback นี่ก็เจอกับรอนไลน์นะครับ
First round action.
ชิงแชมป์เฮฟวีเวทของ NABF นี่แหละครับแล้วก็
First time around.
ชนะไปอย่างดุเดือดนะครับในยกที่ห้าซึ่งเราเคยเอามาให้ชมกันไปแล้วครับ
Frazier dancing, bobbing, weaving.
นี่เฟรเซียนี่มามาดใหม่เลยนะครับนี่ <laughs> ธรรมดานี่บุกตะลุยครับแหมวันนี้นี่เชิงรับ มี footwork ครับ
Hit by a left and the crowd roars.
อัปเปอร์คัต ดูครับ พยายามอยากจะล้างแค้นนะครับเฟรเซียครับว่ากันอย่างนั้น ทั้งๆที่วันนั้นนี่ก็สภาพร่างกายก็โรยพอสมควรแล้วนะเอาโดนหนึ่งสองครับโอ้โหขวาซ้ายของโฟร์แมนเข้าไป หมดยกที่หนึ่งครับ เฟรเซียนี่ก่อนหน้าไฟต์นี้ก็
Saying Foreman out.
เพิ่งจะแพ้มูฮัมหมัดอาลีมานะครับ
Listening to Charlie Shites working.
ในการเจอกันภาคสามครับหรือว่าศึก Thriller of Manila นั่นเองนะครับ
Gil Clancy's longtime managerial native Emil
แพ้อย่างบอบช้ำใน หลังจากหมดยกที่สิบสี่นะครับก็ไม่ออกจากมุมนะครับ
also two.
ก่อนหน้าไฟนี้แปดเดือนครับพักรักษาร่างกายมาแล้วก็ มาเจอกับโฟร์แมนในไฟนี้ครับ ต้องดูครับจะถอนแค้นสำเร็จหรือเปล่าครับ ยกที่สอง วันนี้ถ้ายังมีชีวิตอยู่ในเฟรเซียอายุ เจ็ดสิบหก แล้วนะครับ แต่ว่าเขานี่เสียชีวิตไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับด้วยอายุ หกสิบเจ็ด ปีครับ ก็ด้วยโรคมะเร็งนะครับ ถูกตรวจพบว่าเป็นมะเร็งนี่เดือนพฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ขออภัยครับถูกตรวจพบนี่เดือนตุลานะครับ แล้วก็พอต้นเดือนพฤศจิกายนนี่ก็เสียชีวิตเลยครับเรียกว่าไปเร็วเหลือเกินครับ โดนขวาโฟร์แมนไปหมัดหนึ่ง บิ๊กจอร์จโฟร์แมนครับเดินจ้วงเลยครับ อัปเปอร์คัตเฟรเซียฮุกซ้ายโต้เอาเลยครับ แฟนๆในนาซาวโคลิเซียมวันนั้นนี่ส่วนใหญ่ตามข่าวบอกว่าเชียร์เฟรเซียซะด้วยนะครับ ต่อยได้หมัดหนึ่งนี่ก็เฮกันสนั่นเลยครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ต้องพิงเชือกรับหมัดของโฟร์แมนก่อนครับเอาเลยครับ แหมแกต่อยโหดจริงๆนะครับโฟร์แมนนี่แต่ละหมัด อัปเปอร์คัตโอ้โห เอาโดนซ้ายเฟรเซียไปหมัดหนึ่ง นี่ก็ปักหลักอยู่ตรงนี้เลยครับเฟรเซียไม่หนีไปไหนแล้วครับท้าดวลกันเลยครับ วันนั้นนี่ ขึ้นเวทีมานี่ร้านรับพนันในลาสเวกัสนี่ให้เฟรเซียเป็นต่อซะด้วยนะครับ ให้ได้เปรียบโฟร์แมนในระดับ เจ็ดห้า เลยนะครับก็ต้องเรียกว่า เหมือนกับว่าโฟร์แมนฟอร์มหลังก็ไม่ดีนะครับว่ากันอย่างนั้น แล้วก็เชื่อว่าถ้าเกมยาวๆนี่เฟรเซียน่าจะได้เปรียบนะครับ แต่ว่าต้องรอด พลังกำปั้นของโฟร์แมนในช่วงต้นไปให้ได้นะครับ ว่าโฟร์แมนนี่ ต้องว่าว่ากำปั้นพเนินเหล็กครับ อย่างที่เรียนนะครับสถิตินี่วันนั้นชนะ สี่สิบเอ็ด แพ้หนึ่งน็อกสามสิบแปดนะครับ เรียกว่ามีคู่ต่อสู้ที่รอดสันดอนไปได้แค่สามคนเท่านั้นนะครับยืนครบยก ดูครับฮุกซ้าย ส่วนเฟรเซียวันนั้นนี่ชนะสามสิบสองแพ้สามนะครับน็อกยี่สิบเจ็ด เฟรเซียโยกเข้าไปครับแหมมาดใหม่ครับหัวโล้นเลี่ยนเลยครับ โฟร์แมนก็ ดูไฟนี้นี่เหมือนกับสุขุมขึ้นนะครับ ไม่ได้บุ่มบามชกเหมือนในยุคแรกๆนี่ได้แชมป์โลกใหม่ๆนี่แกโอ้โหต่อยไม่กลัวใครเลยครับ แต่นับตั้งแต่แพ้อาลีแล้วก็โอ้โหบุดหวิดจะแพ้รอนไลน์มานะครับในไฟก่อนหน้านี้นี่ก็ดูเนี่ยครับค่อยๆเล็งครับ โดนแยบซ้ายแลกแยบกัน หมดยกที่สองครับ ดูครับโฟร์แมนนี่ ตัวเบิร์เริ่มเลยนะครับ แต่ว่าน้ำหนักเท่ากันนะครับคู่นี้นี่เหลือเชื่อเหมือนกันนะครับ ยกสามครับดูกันต่อ คู่นี้นี่ เซ็นสัญญาชกกันในไฟนี้นี่แบ่งค่าตัวกันไปเท่ากันเลยครับคนละล้านเหรียญครับ ก็เบาๆครับ แต่ว่าก็เป็นตัวเลขที่ไม่น้อยนะครับในยุคสี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
The ropes a lot in round two.
เฟรเซียยังโยกอยู่ครับแต่ว่าโฟร์แมนอัปเปอร์คัต
Missing with his right.
ยิงหนึ่งสองโตมา กระแทกแยบ
Joe working more aggressively in this round.
ดูยังคล่องแคล่วอยู่นะครับ
Note that
เฟรเซีย โตนตัดซ้ายลำตัวไปหมัดหนึ่ง
pushing him off. They had a hassle about that before the fight, too. In the first fight, no question, George manhandled Joe.
ไฟแรกนี่แทบจะไม่ได้ตั้งตัวเลยครับแค่ยกแรกก็โดนสามนับแล้วโดนขวาซ้ายของโฟร์แมนเข้าไปครับเต็มเต็ม
By a right lead and then a left.
โอ้แล้วเฟรเซียยังยืนอยู่ได้ครับแล้วก็พยายามจะโต้ครับโอ้โหเอาฮุกซ้าย ซ้ายมาดึงโฟร์แมนซ้ายขวาโอ้โหเอาละครับมาเป็นชุดแล้วครับตอนนี้
This is a fan's fight.
โอ้โหนี่ยืนซดกันเจ็บๆเลยครับคู่นี้บวกเป็นบวกเลยครับเฟรเซีย ดูครับแต่โดนก็ไปหลายหมัดนี่ชักจะนิ่งแล้วครับอัปเปอร์คัต
Joe Frazier in this round.
แม่แก ต่อยได้ดีแกน่ากลัวจริงๆครับโฟร์แมนดูครับตัดลำตัวขวาทุบลำตัวซ้ายบน เฟรเซียไหวไม่ไหวครับชักจะนิ่งแล้วครับ โฟร์แมนก็ไม่รีบนะครับนี่ ค่อยๆเล็งค่อยๆเก็บครับ ขยับเข้าไปอัปเปอร์คัต
Those punches, but gets hit with too many.
โอ้ยกนี้โดนเยอะนะครับเฟรเซีย อัปเปอร์คัต ศีรษะชักโยกไม่ค่อยไปแล้วครับ โฟร์แมนกระแทกแยบ ขวาซ้ายอีกหมัดหนึ่ง แล้วก็ทนทายาทครับโดนขวาไปอีกหมัดหนึ่งอัปเปอร์คัตอีกหมัดหนึ่งโต้ขวามาเฟรเซีย ดูครับ ซัดเข้าไปแต่ละหมัดนี่ดูโอ้โห เอาละครับบวกกัน ฮุกซ้ายของโจเฟรเซียนี่ต้องเรียกว่าเชลชวนชิมนะครับ
Frazier, you saw
โฟร์แมนเองก็จะเผลอไม่ได้นะครับน็อกมา คาหมัดมาหลายต่อหลายรายนะครับ ทั้งจิมมี่เอลลิสบัสเตอร์แมททิสนะครับขนาดมูฮัมหมัดอาลีไฟแรกที่เจอกันนี่โดนฮุกซ้ายเฟรเซียโป้งนี่หล่นไปเลยครับ
Foreman did
ยังเป็นภาพติดตาของคนทั้งโลกมาจนปัจจุบันนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นนี่โฟร์แมนประมาทไม่ได้ครับแต่ว่าแหมรูปเกมนี่ถึงตรงนี้นี่เหนือกว่ากันเยอะครับ ฮุกซ้ายตัดซ้ายลำตัวเฟรเซียเนี่ยรับเยอะนะครับ ขวาลำตัวจุกนะครับเนี่ยดูครับเอาเฟรเซียต้องถอยครับโดนซ้ายมาเดิน
George
โอ้รับเยอะจริงๆครับยกนี้ดูครับโฟร์แมนเล็งครับจ้องหมดยก ปลอดไปครับ
Poised, confident.
เทรนเนอร์ของโฟร์แมนวันนั้นนี่เป็นกิลแคลนซี่นะครับเข้ามาร่วมดูแลครับ ขณะที่เทรนเนอร์ของโจเฟรเซียก็ยังคงเป็นเอ็ดดี้ฟัสครับปรมาจารย์มวยโลกอีกหนึ่งคนครับ ดูแลเฟรเซียมาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ยกที่สี่ครับ
Foreman with the size.
Foreman with the reach. And to me,
ได้เปรียบเกือบจะ ครบวงจรนะครับจอร์จโฟร์แมน
the most revealing thing about Foreman thus far
ทั้ง รูปร่าง ช่วงชกนะครับ
remains to be seen if he'll tire as he has
อายุก็น้อยกว่าครับ
has been the direct crispness of his punching.
แต่เฟรเซียนี่
No more
ใจล้านเปอร์เซ็นต์ครับไม่ต้องกลัว
long, loafing punches coming from behind the ear, but right on. Watch.
กระแทกแยบ ยกนี้โฟร์แมนดูจะเบาๆไปหน่อยครับผ่อนๆหน่อยครับ อ้าวแต่ว่าโอ้โหว่าไม่ได้ครับยิงขวาก็ไปเต็มหน้าเลยครับโดนซ้ายเฟรเซียคืนมาหมัดหนึ่ง อืม
You know what this fight means to Joe Frazier. He dreams of a Frazier Ali four.
เอาลื่นครับแม่ พื้นเวทีมันเปียกครับโฟร์แมนอัป
It was not staggered there.
คัต
That was a slip. Don't be misled.
โฟร์แมนนี่ อย่างที่หลายท่านที่เป็นแฟนมวยโลกคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า เจ้า ตัวกลับมาเป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทสมัยที่สอง
How to get inside that jab.
นี่
How to do the damage.
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับอายุ
Upwards with the left hook.
สี่สิบหก แล้วนะครับตอนนั้นนี่
That's the kind of left hook that staggered Ali in the eleventh
เรียกว่า สร้างความฮือฮานะครับโดยการน็อกไมเคิลมูเรอร์ยกที่สิบ นะครับ
Ali fight one and floored him in the fifteenth of Ali fight one.
ก็ยังเป็นอีกหนึ่งไฟต์ในความทรงจำ เช่นกันนะครับแล้วก็เช่น
Good left hook there by Joe.
เหมือนเหมือนเดิมครับก็คือไฟต์คลาส สิกเราเคยเอามา
So he's had two good left hooks
ให้ชมไปแล้วนะครับ
in this recent series of exchanges.
เพราะฉะนั้นนี่
Two quick lefts by Joe.
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกในประวัติศาสตร์ของรุ่นเฮฟวีเวทก็ว่าได้ครับเรียก
Suddenly getting into Foreman.
ว่าเป็นตำนานนะครับสำหรับสำหรับจอร์จโฟร์แมนนะครับ
That one missed.
เคยวางนวมไปพักใหญ่นะครับก่อนจะ comeback กลับมาในช่วงปลายยุค
Left under uppercut.
เก้าสิบนะครับ
That's over the score.
ปัจจุบัน เจ็ดสิบ เอ็ดปีแล้วครับจอร์จโฟร์
Frazier again.
แมน
The crowd responding.
อายุก็อยู่ดีกินดีตามอัตภาพครับ
But Foreman back.
แต่ว่า ตอนนี้นี่กำลังลุยใส่โจเฟรเซียครับดูครับอัปเปอร์คัต
Left.
โอ้โหเฟรเซียเหวี่ยงซ้ายมาไม่ โดน
Less than a minute to go, as you can see, in round four.
อัปเปอร์คัต
Ceaseless action.
ทิ่มขวาเข้าไปครับเฟรเซียยังโยกพยายามจะโยกศีรษะอยู่ครับแต่ว่า ชักจะโยกไม่พ้นแล้วครับตอนนี้ โดนไปเยอะครับโดนขวาไปหมัด
Frazier pushing off to get punching room.
หนึ่ง โฟร์แมนค่อยๆเบียดเข้าไปครับครึ่งนาทีสุดท้ายแล้วครับ ยิงขวาถาก ดูครับหน้าตาเริ่มจะบวมแล้วครับ ที่คิ้วขวานี่มีแผลปริมาแล้วนะครับสำหรับโจเฟเซียนี่ครับพยายามจะ footwork ออกซ้ายออกขวาแต่โดนขวาโฟร์แมนก็ไปหมัดดึงโอ้โหเอาแล้วครับ
Endless punch. The crowd yelling at every left hook thrown by Frazier. Foreman pushing off again.
พยายามจะหาจังหวะโต้ฮุกซ้ายเหมาะๆครับเฟรเซียนี่ครับ ปล่อยฮุกซ้ายทีแฟนก็ฮือกันทีครับแต่ว่าหมดยกครับ ดูครับเริ่มจะบวมครับหน้าตา โดนไปเยอะครับ
Okay.
ยกที่ห้าครับดูกันต่อ มวยคู่นี้นี่กำหนดสิบสองยกนะครับแจ้งกันไว้ตรงนี้ว่า
Let's see if Foreman begins to tire. Frazier.
ยกหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
Remember how Frazier came on in Manila?
สิบสองไม่มีนะครับจบที่ยกนี้ ครับ
Game with round five against Ali.
จบอย่างไรตามดูกันครับ
Now he's survived four against The bigger, apparently stronger man.
สี่ยกที่ ผ่านมานี่โฟร์แมน
Although each weighs two twenty-four and a half.
ดูดีกว่าครับทำได้เหนือ กว่าชัดเจนนะครับ
Let's see if Foreman, Foreman backing up a step or two.
เฟรเซียยกนี้ออกมาพยายาม ไม่ถอยมากครับแต่ว่าเนี่ยครับโดนโฟร์แมนเข้าไปทีก็ต้อง เนี่ยครับโฟร์แมนก็เดินน่ากลัวครับต้อนเข้าเชือกฮุกซ้ายเฟรเซีย พยายามจะโต้ฮุกซ้ายเหมือนกันครับโดนซ้ายลำตัว ตัดซ้ายลำ ตัวโดนอีก
Foreman still boxing well. You saw that left snap Frazier's head.
เจ็บจริงๆนะครับไฟนี้นี่เฟรเซีย
Pushing him off.
อัปคัต อัปคัตโอ้ โหเต็มครับหมัดนี้
Good right by Foreman.
อัปคัตแหมเฉียวฮุกซ้ายอีกหมัดหนึ่งขวาอีกหมัดหนึ่ง เอาละครับเริ่มจะเร่งครับโฟร์แมน
This is not the fellow who staggered about the ring against Ron Lyle.
อัปคัต เนี่ยครับหลังพิง เชือกนี่
No way.
อันตรายเลยครับเฟรเซีย
Not after this
แทบจะเป็นเป้านิ่งเลยครับโดนซ้ายอีกหมัดหนึ่ง
fellow who was outsmarted by Ali,
โฟร์แมนฮุกซ้าย
or whatever happened to him in Zaire.
ขวาขวางขวาเฉียวฮุกซ้ายหมัดนี้ แหมเฟรเซียก็พยายามจะโต้ครับ
Trying to fight back. Foreman dominating.
กระแทกแยบขวาโอ้โหเต็มครับหมัดนี้ซ้ายขวาอีกหมัดหนึ่งซ้ายอีกหมัดหนึ่ง
Foreman got
ซ้ายอีกหมัดหนึ่งขวาโอ้โหชุดใหญ่เลยครับ
Frazier's hurt.
ชุดนี้โฟร์แมน
Frazier's hurt again.
เร่งนะครับ
One right hurt Frazier.
เฟรเซียนี่ ฮุกซ้ายเอาคว่ำเลยครับโอ้โหลงจนได้ครับ
Frazier is down
โอ้โดนฮุกซ้ายเข้าไปครับหมุนติ้วเลยครับโจเฟรเซียนับเลยครับ
the first knockdown.
ไฮโรวาลันครับนับ
Five. George Foreman
โดนแล้วครับนับที่หนึ่งครับ
looking revived tonight.
ลุยต่อครับเฟรเซียฮุกซ้ายขวา
Frazier getting the left.
ซ้ายขวา
Frazier getting the right. Frazier taking it from George Foreman.
ดูครับ ซ้ายขวาอีกมาหนึ่งลอยละลิ้วไปเลยครับโอ้โหโฟร์แมน
Foreman. Foreman again. Right. Second knockdown in the round.
ชุดนี้นี่เต็ม เต็มทุกหมัดเลยครับดูครับเฟรเซียลงไปนั่งคามุมเลยครับ
One more knockdown, this fight is over. George Foreman
ปลายยกที่ห้าแล้วนะครับ
struggling to Joe Frazier struggling to his feet.
ลุกขึ้น มา ดูครับยังเอียงอยู่ เลยครับ
George Foreman poised in the neutral corner.
ไฮโรเวลา นับอยู่นะครับ
Look at him. In total command now.
โอ้แต่ว่าเอ็ดดี้ฟัสขึ้นมาครับนี่แหละครับโอ้เทรนเนอร์ของโจเฟรเซียครับ
Harold Valance says the fight is over.
ขอยุติ การชกครับก็เป็นอันว่าจอร์จโฟร์
George Foreman wins
แมนครับเอาชนะที
in the fifth round
เค โอ โจเฟรเซียไป
by a technical knockout
ในยกที่ห้านะครับโดยเวลา สองนาทียี่สิบหกวินาทีครับป้องกันแชมป์
and dreams a whole new dream.
เอ่อแชมป์เฮฟวีเวทของ
Another match against Muhammad Ali.
เอ็น เอ บี เอฟนะครับหรือว่าสหพันธ์มวยอเมริกาเหนือ
Too big, too strong, in perfect shape.
เอาไว้ได้ นะครับ
The punches straight and crisp
โอ้โห เรียกว่า
from the very beginning.
สะบักสะบอมเลยครับ อ้วมเลยครับพูดกันง่ายๆครับโจเฟรเซียในไฟนี้ดูภาพช้าครับ
No sign of
นี่เป็นจังหวะนับแรกนะครับ ดูครับ โดนชุดใหญ่ไปแล้วนะครับคาเชือกตรงนี้แล้วก็ฮุกซ้ายหมัดนี้นะครับเต็มจะงอยคาง ขาปัดแล้วก็ค่อยๆหัวทิ่มลงไปครับ นี่ครับต่อยจนขาลอยนะครับว่าอย่างนั้นเหมือนไฟแรกเลยครับ ไฟที่เจอกันที่จาเมกานี่ต้องบอกว่ากระเด้งกระดอนเลยครับสำหรับเฟรเซียแล้วก็นี่เป็นจังหวะเผด็จศึกครับ เต็มเต็มเกือบทุกหมัดนะครับ นี่ครับฮุกซ้ายครับขวาโอ้โหนี่ก็ไม่น่าจะยืนอยู่แล้วครับแต่ว่าซ้ำเข้าไปอีกสองหมัดสุดท้ายนี่แหละครับลอยไปเลยครับ ก็หลังไฟนี้ครับโจเฟรเซียก็ประกาศแขวนนวมนะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็กลับมาชกอีกไฟนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับแต่ว่าก็ทำได้แค่เสมอกับคู่ชกก็ หลังจากนั้นก็ประกาศวางนวมไปอย่างเป็นการถาวรนะครับส่วนโฟร์แมนเองก็อย่างที่เรียนไปครับว่ากลับมาเป็นแชมป์โลกได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ แต่นี่ก็คือถือเป็นอีกหนึ่งคู่ชกครับที่เรียกว่า
As game as ever,
เจอ กันเรียกว่าเป็นที่จดจำของแฟนมวยทั้ง
but now,
โลกนะครับ
inevitably, the boxing career over
ว่ากันอย่างนั้นครับเอาละครับนี่คือ
for Joe Frazier.
ไฟคลาสสิกประจำสัปดาห์นี้ ครับสัปดาห์หน้าจะเป็นคู่มวยโลกแห่งความทรงจำคู่ไหนโปรดติดตามนะครับ
A fight of unceasing action, of relentless
สัปดาห์นี้หมด เวลาลาไปก่อนสวัสดี
punching by George Foreman and of indomitable courage by George Frazier.
ครับ
I'm going up into the ring. Bear with me for some thirty to sixty seconds, and we will replay the knockout when I get